คลิปนี้นะคะปุ๊กก็จะมาแนะนำปุ่มพื้นฐานของจักรระบบ mechanic ค่ะสำหรับท่านไหนที่กำลังมองหาจักรแล้วก็ต้องการทำความรู้จักจักรก่อนซื้อพลาดคลิปนี้ไม่ได้เลยนะคะ จากรุ่นที่ปุ๊กนำมาเป็นตัวอย่างในการแนะนำปุ่มต่างๆนะคะ ก็จะเป็นรุ่น Bernette Sew and Go ค่ะ รุ่นนี้เป็นจักรระบบ mechanic ตัวเริ่มต้นนะคะ ใช้งานง่ายแล้วก็เหมาะกับมือใหม่มากๆเลยค่ะ ปุ่มแรกที่เราจะต้องทำความรู้จักก็คือปุ่มหมุนสำหรับเลือกลายนะคะ ปุ่มนี้จะเป็นปุ่มที่บ่งบอกว่าจักรของเรามีกี่ลาย และแต่ละลายมีหน้าตาเป็นแบบไหน วิธีการใช้งานของปุ่มนี้นะคะ ก็คือการหมุนปุ่มค่ะ ให้ลายที่เราต้องการตรงกับจุด mark ที่ตัวเครื่อง ถัดขึ้นมาด้านบนที่เป็นตัวเลข0ถึง4นะคะ สัญลักษณ์จะเป็นเส้นปะขนาดต่างกัน ปุ่มนี้ก็คือปุ่มสำหรับปรับความถี่ห่างนะคะ ตัวเลขมากฝีเข็มจะห่างออก ปรับมาที่ตัวเลขน้อยฝีเข็มจะชิดขึ้น วงล้อที่อยู่ด้านข้างตัวจักรนะคะ ทางขวามือวงล้อตัวนี้ถ้าเราหมุนค่ะ จะทำให้เข็มขึ้นลงตามจังหวะที่เราหมุน ตอนหมุนเราจะเห็นเหล็กสีเงินที่หัวจักรนะคะ ขึ้นลงตามจังหวะการหมุน ตัวนี้เราเรียกว่าคันกระตุกด้าย ก้านพลาสติกแบบแนวนอน บางรุ่นเป็นก้านเหล็กแบบแนวตรงๆ มี 1-2 อัน ยึดติดด้านบนตัวเครื่อง อันนี้นะคะเป็นแกนสำหรับใส่ด้าย แถบเหล็กที่อยู่ด้านบนจากด้านขวามือ บางรุ่นเป็นพลาสติก บางรุ่นเป็นเหล็ก แถบนี้มีไว้สำหรับกอกระสวยด้ายล่างนะคะ ถัดมาเป็นปุ่มสำหรับปรับความตึงด้ายบน ปุ่มนี้มีตัวเลข0ถึง9ตำแหน่งของปุ่มจะอยู่ด้านบน หรืออยู่ด้านหน้าของตัวจักรฝั่งซ้ายมือนะคะ ปุ่มนี้จะทำหน้าที่ควบคุมความตึงด้ายเฉพาะด้านบนเท่านั้น ตัวเลขมากความตึงด้ายจะมากขึ้น ตัวเลขน้อยความตึงด้ายบนจะหย่อนลง ปุ่มที่อยู่ติดกับปุ่มปรับความตึงด้ายบนนะคะ ก็คือปุ่มสำหรับปรับแรงกดทับผ้า ปุ่มนี้จะไม่ได้อยู่ในจักรทุกรุ่นนะคะ วิธีการใช้งานของปุ่มนี้ก็คือ ให้เราหมุนไปที่ตัวเลขมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับเนื้อผ้าและงานที่เราเย็บนะคะ ปุ่มนี้เป็นปุ่มสำหรับย้ำตะเข็บนะคะ บางรุ่นจะอยู่ด้านหน้าของตัวจักร บางรุ่นจะอยู่ด้านข้างของตัวจักร สัญลักษณ์ของปุ่มนี้จะเป็นรูปลูกศรยูเทิร์น หน้าที่ของปุ่มมีไว้สำหรับเพิ่มความแข็งแรงของตะเข็บ ตัวพลาสติกสีขาวขุ่นที่อยู่ด้านหลังจักรนะคะ บางรุ่นอยู่ใต้คอจักรอาจจะเป็นเหล็กหรือพลาสติกสีขาวหรือดำต่างกัน ตัวนี้เราจะเรียกว่าคันสำหรับยกตีนผีขึ้นหรือลง ส่วนที่เป็นแผ่นเหล็กสีเงินนะคะ ตัวนี้เราจะเรียกว่าตีนผี หน้าตาของตีนผีก็มีให้เลือกใช้งานหลากหลายแบบ ตัวตีนผีจะมีหน้าที่เอาไว้สำหรับทับผ้านะคะ ตอนที่เราเย็บ ฟันหยักๆที่อยู่บริเวณใต้ตีนผีเราจะเรียกว่าฟันจักรนะคะ มีหน้าที่สำหรับส่งผ้าไปด้านหน้า ด้านข้างของจักรฝั่งซ้ายมือนะคะ จะมีใบมีดอยู่นะคะ เอาไว้สำหรับตัดด้าย จักรทุกรุ่นนะคะ จะมีกล่องสำหรับเก็บอุปกรณ์และสามารถแกะออกมาจากตัวเครื่องได้นะคะดูกลไกด้านนอกของจักรกันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวปุ๊กจะพามาดูชิ้นส่วนที่อยู่ด้านล่างกันบ้างค่ะ พอเราเปิดฝาครอบออกมา เราก็จะเห็นเป็นกะโหลกนะคะ ติดกับตัวเครื่อง ตัวกะโหลกนี้นะคะ สามารถดึงออกมาได้เลย ส่วนที่ติดอยู่กับกะโหลกเป็นพลาสติกหรือเหล็กนะคะ แล้วแต่รุ่นและยี่ห้อของจักรตัวนี้เราจะเรียกว่าตัวกระสวย ตัวกะโหลกและกระสวยนะคะ เป็นชุดของด้ายด้านล่าง มีผลกับการเย็บพอสมควร จริงๆ ปุ่มต่างๆ ของจักรอาจจะมีมากกว่านี้นะคะ ขึ้นอยู่กับออปชั่นของจักรและหน้าตาของปุ่ม อาจจะอยู่ในตำแหน่งที่แตกต่างกันไปสำหรับมือใหม่นะคะ ที่ต้องการ มองหาจักรตัวเริ่มต้นนะคะ หรือต้องการทดลองการใช้งานจักรค่ะ สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาตามช่องทางที่ปุ๊กขึ้นไว้ให้นี้ได้เลย